สวัสดีครับ มาพบกับโกอุ๊นางเพ็ญ วันนี้มาในเมนูอะไรนะ เป็นไส้กรอกอีสานแบบวุ้นเส้นครับ ชักไม้ออกก่อนเลยครับ อะไรครับนี่ นี่ครับ แบบวุ้นเส้นครับ น่ากินมาก เสียงรถนั่นกันนะ ดังกี่ตัว จิ้มน้ำจิ้มก่อนเลยครับ ข้าวเหนียวอยู่หลังครับ
ไม่ได้ช้อนเดียว
ช้อนข้างล่างอยู่ไหม มีต้มจืดมากินด้วยครับ ลอง ไส้กรอกอีสานวุ้นเส้น เนี่ย อ๋อ ครับ จ้ำข้าวเหนียวครับ หน่อผักบุ้งครับ กินด้วยครับ เอาไหม ข้างๆ เอา อาปาก เอาถ้วยมา แม่ครัวอยู่ข้างๆ ครับ นี่ นี่ กินเงียบเลยนะเพ็ญนะ น้องเพ็ญนั่งกินข้าวข้างๆ ครับ ช้อนเหียบกริบเลย ได้ยินแต่เสียงเคาะถูกจาน ช้อนถูกจาน แป๊กแป๊กแป๊ก ลูกใหญ่โตครับ <coughs> ซื้อจากเปิดท้ายครับนี่ ลูก 10 บาท ทำเองไม่เป็นก็ต้องซื้อกินครับ
ไม่ใช่ลูกอีสานแท้ มันมีแบบเปรี้ยวด้วยนะ มีแบบเปรี้ยว
อันนี้แบบไม่เปรี้ยวครับ ผมชอบแบบไม่เปรี้ยว ปั้นเหนียว จ้ำน้ำจิ้มเป๊ะเข้าไป ดูครับ วุ้นเส้น จ้ำน้ำจิ้มเป๊ะเข้าไปครับ โอ้ เน้น หรอยครับทุกคน ไส้กรอกอีสานวุ้นเส้นแบบไม่เปรี้ยวนะครับ นัว น้ำจิ้มเปรี้ยวๆ หวานๆ กินกับข้าวเหนียว ล้างซดล้างคอกับต้มจืดหมู ลูกชิ้นหมูครับ สุดยอดมากครับทุกคน อย่าลืมนะครับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ให้กับโกอุ๊นางเพ็ญด้วยนะครับ บ๊ายบาย อิ่มครับ